เอาครับสวัสดีทุกท่านครับ ของฝากตลาดพระก็ แวะเวียนบรรจบ มาเจอกันอีกสักครั้งครับ พระหลักคือสินทรัพย์ พระย่อยๆก็ยายใจคนจนเหมือนเดิมแหละครับ ก็ ติดภารกิจครับไม่ได้มาแวะเวียนทักทายท่านสมาชิกครับ ถ้าไม่ได้ไปไหนจะแวะมาชมช่อง YouTube น้อยๆ มุมหนึ่งของเมืองไทยครับ ที่นำความจริงใจมาฝากกันครับ อยากให้ทุกคนดูได้ครับ ดูเป็น รู้ที่มา รู้คุณค่า มากกว่าเน้นกันที่ราคาครับผม องค์นี้ครับเคยกล่าวให้ฟังในคลิปก่อนๆครับ พระขุนไกรครับกรุวัดพระรูปครับสุพรรณบุรีครับก็ถือว่าอีกหนึ่งพระเนื้อดินที่สุดคลาสสิกนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ประการหนึ่งของเมืองสุพรรณเช่นเดียวกับพระขุนแผนนะครับส่วนมากก็จะมาจากวรรณคดีขุนช้างขุนแผนนะครับ ชื่อพระที่สุพรรณนะครับ ก็จะเป็นชื่อที่เขาเอามาจากวรรณคดีขุนช้างขุนแผนนั่นเองนะครับ ก็ใช้ได้อย่างเหมาะเจาะนะครับ มี ก็เหมือนว่าถ้าเป็นขุนแผนก็พุทธคุณไปทางเช่นเดียวกับขุนแผนในวรรณคดีอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนขุนไกรนะครับก็ ทั้งอยู่ยงคงกระพันอีกเช่นกันครับ นี่ครับศิลปะของขุนไกรเนี่ยได้อยู่ในยุคปลายอยุธยาตอนต้นครับก็พอๆขุนแผนนะครับ อาจจะสร้างคราวเดียวกันด้วยซ้ำไปครับราวสัก500 ปีเป็นอย่างสูงนะครับรายละเอียดขุนไกรก็เป็นพระเนื้อดินที่องค์ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ประมาณสัก3.4 เซนครับ 3.4 เซนก็เป็นพระเครื่องดินเผานะครับ ที่ถือว่ามีลักษณะแกร่งหนึกนุ่มนะครับ พุทธลักษณะด้านหน้าก็เป็นรูปองค์พระพุทธรูปปฏิมากรปางมารวิชัยนะครับ ขัดสมาธิเพชรภายในเส้น มนนะครับ ซึ่งก็เป็นเส้นซุ้มรอบองค์พระเครื่องนะครับ พระพักตร์ก็จะเรียวยาวลงมารับกับ พระศอนะครับ พระกันหูเนี่ยก็จะ ยาวเป็นเส้น สอบลงมาถึงกับ ระดับพระศอ พระพาหาหรือแขนก็จะทอดยาวอ่อนช้อยครับ จับที่ เข่าหรือพระชานุนะครับ ส่วนมากก็ ส่วนพระพาหาทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะหักลงมาคล้ายๆว่าหักศอกเห็นไหมครับ วางลงบน พระเพลาหรือตักนะครับ นี่ครับ ผึ่งผายก็พระ บ่าก็ผึ่งผายแบบเป็น ใหญ่แบบนี้ครับ ก็เป็น รับกับ พระอุระนะครับ พระเกศก็ลักษณะก็คล้ายกับสถูปเจดีย์นะครับ ก็เป็นส่วนด้านหลังองค์พระเนี่ยก็มีลักษณะอูมเล็กน้อยครับ แล้วแต่องค์นะครับ นี่ครับ ก็แยกได้2พิมพ์นะครับ วัดพระรูปก็จะมีพิมพ์หน้าเล็กกับพิมพ์หน้าใหญ่ครับ ส่วนที่แตกต่างจากนี้ที่พบ กรุอื่นก็จะเป็น ที่เขาเรียกว่าพิมพ์ ขุนไกรพิมพ์นาคปรกพิมพ์ปกโพไม่ใช่ว่าพิมพ์ปกโพนะครับแล้วก็มีพิมพ์ประภามณฑล รอบพระเศียรครับก็พบที่อยุธยานะครับส่วนดินเนี่ยที่พบเนี่ยออกเป็น เขาเรียกว่าออกจะเนื้อแดงอ่อนแดงแก่แดงปนน้ำตาลครับไม่มีสีขาวนะครับไม่มีสีดำและไม่มีสีเขียวนะครับเม็ดทรายก็จะเป็น เนื้อพระก็จะเป็น ทรายสีดำปนแดงอยู่ในเนื้อจำนวนมากครับจะเม็ดจะเล็กกว่าพระขุนแผนหรือชุดกิมตึงนะครับนี่ครับ ถือว่าเป็นอีกชุดหนึ่งที่ ควรค่าแก่การ สะสมบูชานะครับนี่ครับ ราคาเป็นพระหลักพันนะครับเป็นพระหลักพัน หลักพันกลางๆนะครับไม่ได้แพงมากนะครับนี่ครับเอามาให้ชมกันครับหนึ่งของดีที่ นานๆจะพบนะครับนี่ครับ พระขุนไกรนะครับวัดพระรูปสุพรรณบุรีนะครับ นี่ครับดูเนื้อหามวลสารนะครับนี่ครับ รารักราดินนะครับ ครับเผื่อใครไปเจอพระชุดนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับเอามาให้ชมกันครับเหรียญหล่อโบราณครับย้อนยุคครับหลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสสุราษฎร์ธานีครับถ้าเหรียญรุ่นแรกก็ปี 2470ก็นับเป็นเหรียญหล่อโบราณ ยุคแรกของ เมืองใต้เขาว่าได้ครับ 2470 ซึ่งพบน้อยมากครับจำนวนการสร้างเขาว่าหลักร้อยเหรียญนะครับแต่ว่า พบน้อยสุดๆราคาหลักล้านนะครับรุ่น 2 ก็ปี 2537 ครับก็ถือว่าไม่ค่อยพบเท่าไหร่อันนี้เป็นนับเป็นรุ่น 3 ครับปี 2556 ครับนี่เนื้อทองแดงนะครับผสมชนวนเก่าครับมีตอกหมายเลขด้วยนะครับนี่ครับ เลขก็จะเป็น 7192 นะครับนี่ครับก็ถือว่าแล้วก็มีดอกโค้ดนี่ด้านบนด้วยครับอีกโค้ดหนึ่งครับ นี่ครับถือว่าต่อวพนะครับวัดโพนะครับก็เป็น นับเป็นรุ่น3ครับเหรียญนี้ครับเหรียญหล่อของหลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสครับย้อนยุคนะครับรุ่น3ปี2556นะครับ หรือพระครูวิทูลธรรมศาสตร์นะครับหลวงพ่อกล่อมนันทะครับ นี่ครับ เกจิปลุกเสกมากมายครับก็เกจิ แถวหน้าทั้งสิ้นในยุคปัจจุบันนะครับก็มีหลวงพ่อพรหมวัด บ้านสวนครับพระอาจารย์สมนึกวัดหลงบนพ่อแดงวัดไร่พ่อพัดวัดนาทวีพ่อเอ็นวัดขอละหูพ่อนวลวัดพุทธารามพ่อล้านวัดขนายพ่ออินวัดทับใหม่พ่อทองวัดสะถนพ่อสมปองวัดสว่างประชารมครับหรือสุดยอดเกจิแห่งยุคครับนี่ครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญหล่อรุ่น3ครับรุ่นแรกนี่แทบจะไม่พบกันแล้วนะครับ ไม่ ถือว่าพบน้อยครับพุทธคุณเนี่ยก็แคล้วคลาดคงกระพันเมตตามหานิยมโชคลาภค้าขายเป็นเลิศอยู่แล้วครับนี่เอามาให้ชมกันนะครับ อีกหนึ่งเหรียญหล่อเมืองใต้ครับนี่นับเป็นรุ่น3นะครับก็พบน้อยครับราคายังไม่แพงมากครับเนื้อทองแดงครับแต่เนื้อเงินก็หลักพัน หลักพัน กลางถึงหลักพันแก่ไปแล้วครับทองแดงยังอยู่ที่ หลักพันต้นครับนี่ครับเอามาให้ชมกันครับเผื่อใครไปเจอชุดนี้นะครับยังเก็บสะสมได้ครับพุทธคุณคงเดิมครับ พบน้อยอีกเช่นกันนะครับ นี่อีกหนึ่งสุดยอดเหรียญประสบการณ์ครับ อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรครับเหรียญหลวงพ่อกระจ่างวัดดอนชัยครับหรือว่าดอนยางหลังสวนชุมพรรุ่นแรกปี2518ครับนี่ก็เป็นเหรียญประสบการณ์พื้นที่ครับนี่ครับปี2518เนื้ออันปาก้านี่เขาเรียกว่านิยมนะครับนี่ครับ พระครูธรรมรัตจิตคุณหรือหลวงพ่อกระจ่างปี2518เห็นไหมครับนี่ เลี่ยม โบราณมากนะครับนี่ปี2518นี่ก็คือ อีกหนึ่ง เกจิที่ลูกศิษย์ลูกหาต่างก็เสาะแสวงหามาบูชาครับท่านก็ เป็นเกจิที่ มรณภาพนานกว่า30 กว่าปีมาแล้วนะครับสรีระก็ยังไม่เน่าเปื่อยครับยังบรรจุอยู่ที่ โรงกระจกวัดดอนใจให้ลูกศิษย์ลูกหาได้แวะเวียนไปกราบไหว้บูชานะครับพุทธคุณเหรียญท่านก็ปกปักรักษาแคล้วคลาด ป้องกันภัยป้องกันอันตราย108อย่างอยู่แล้วครับเป็นที่เสาะแสวงหาลูกศิษย์ลูกหาอยู่แล้วครับนี่ครับ ใครไปเจอชุดนี้นะครับราคาเป็นพระหลักพัน กลางนะครับถึง หลักพันแก่นะครับถ้าเนื้อปากก้านะครับเนื้อทองแดงก็มีนะครับอันนั้นเป็นหลักพันต้นครับ นี่ถือว่าพบน้อยมากนะครับเหรียญหลวงพ่อกระจ่างนะครับ ประสบการณ์พื้นที่นะครับเหรียญนี้ครับ นี่ครับ หายากมากมายนะครับเผื่อใครไปเจอชุดนี้นะครับย้ายหลุดมือไปนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับเคยกล่าวให้ฟังในคลิปก่อนๆอยู่แล้วครับเป็น เจ้าของวลีครับเสือหลงป่าอย่าดูแคลนหมาเจ้าถิ่นครับนี่ครับหลวงพ่อดำวัดกุดครับก็เป็นพระเนื้อตะกั่วผสมประหลอดครับนี่เป็นพิมพ์พระพุทธนะครับหน้าเดียวอีกองค์ก็เป็น พิมพ์เหมือนสีหน้านะครับก็เป็น พระเนื้อตะกั่วผสมประหลอดฝั่งเขี้ยวหมาป่าอาถรรพ์หลวงพ่อดำวัดกุดจะสร้างราวปี2402ถึง2430ครับยุคแรกๆของสายเหนียวแห่งเมืองปราจีนนะครับหลวงพ่อดำท่านก็เพราะว่าสำเร็จโสรสดังเส้นเจ้าคุณเท่าวัดหนังครับเป็นพระยุคเดียวกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าอีกด้วยนะครับนี่ครับท่านก็สร้าง พระจากประหลอดที่ท่านเรียกเองนะครับนี่ครับส่วนเขี้ยวหมาป่าเนี่ยครับเพราะว่าในคราวที่ท่านได้ธุดงค์ตะเข็บแถบชายแดนนะครับก็ไปพบซากหมาป่านะครับมี ผสมอยู่ในกับซากเสือโคร่งนะครับก็เป็นไปได้ว่ามีการต่อสู้ระหว่างหมาป่ากับ เสือโคร่งนะครับแต่ว่าด้วยความมองถึงความอาถรรพ์ของหมาป่าที่ตัวเล็ก กว่าเสือโคร่งนะครับ ถึง2เท่านะครับก็เลย นำเขี้ยวของหมาป่านะครับมาผสมในการสร้างวัตถุมงคลของท่านนะครับโดยท่านก็ได้กำกับ หัวใจราชสีห์ลงไปแล้วนะครับในการสร้างพระชุดนี้นะครับนี่ครับก็เอามาให้ ได้ชมกันนะครับเป็นของที่หายากนะครับ ท่านได้สร้างพระชุดนี้ โดยการที่ฝังเขี้ยวหมาป่าลงไปนะครับเพื่อที่เขาบอกว่า ป้องกันอันตรายแคล้วคลาดปลอดภัยครับแล้วก็ สะท้อนกลับไปหาสิ่งชั่วร้ายที่ กลับมาเข้าไปหาตัวคนที่ส่งมานั่นเองนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นของดีที่ เอามาฝากกันนะครับนี่ครับสะกดความเข้มขลังของพันชาตรีไว้ด้วย คาถาหัวใจราชสีห์นะครับปกป้องสะท้อนคุณไสยมนต์ดำอวิชชาต่างๆกลับไปหาผู้ที่ส่งมาได้นะครับนี่ครับจุดนี้ครับราคาปัจจุบันนี้เริ่มขยับขึ้นนะครับเป็นพระที่หลักพันกลางนะครับสมัยก่อนยังไม่แพงมากนะครับ เดี๋ยวนี้เริ่มหายากนะครับนี่ครับพระจุดนี้นะครับ มีความเรียกคล้ายคลึงหรือใกล้เคียงกันกับพระเนื้อตะกั่วของยาท่านตู่วัดสุขาวาสนะ อำเภอตะการพืชผลอุบลราชธานีนะครับแต่ว่าพระชุดนั้นเนี่ยเขาสร้าง ภายหลังจากหลวงพ่อดำนะครับโดยของท่านยาท่านตู่เนี่ยจะเป็นเนื้อตะกั่วผสมดีบุกซะมากกว่านะครับแล้วก็ ฝังงากระเด็นฝังอะไรประมาณนี้ครับไม่ได้ฝังเขี้ยวหมาป่านะครับ แต่นี่ของหลวงพ่อดำเนี่ยท่านจะฝังเขี้ยวหมาป่าครับ นี่ครับเอามาให้ชมกันในนี้เป็นสื่อเหมือนสีหน้านะครับ ไอ้ที่ไม่ได้ฝังเขี้ยวหมาป่าก็มีนะครับแต่เป็นยุคแรกๆเลยครับแต่ว่ายุคที่ท่านสร้างฝังเขี้ยวหมาป่านี่ก็ใช่ครับก็เป็นของหลวงพ่อดำนะครับ เอามาให้ชมอีกเช่นกันนะครับ นี่ครับอีกหนึ่งสุดยอดสมเด็จคะแนนครับ สมเด็จคะแนนหลังตราแผ่นดินครับวัดอรุณราชวรารามคือวัดแจ้งกรุงเทพปี 2509 ครับนี่ประมาณตั้ง 1.4 คือ 2.1 เซนครับเพราะท่านคล้ายหลวงปู่นาคหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเต๋หลวงพ่อเนื่องร่วมปลุกเสกครับสุดยอดเกจิแห่งยุคทั้งสิ้นนะครับ มวลสารก็มีทั้ง สมเด็จบางขุนพรหมแตกหักสมเด็จวัดระฆังแตกหักนะครับ เกจโยแตกหักผสมอยู่ในนี้นะครับว่าน 400 กว่าชนิดเกสรดอกไม้108 ชนิดนะครับ แล้วก็ดินสังเวชนียสาร4ตำบลนะครับผสมในนี้ครับล้วนแต่ หายากทั้งสิ้นนะครับมวลสารนะครับด้านหลังจะมีประทับตราแผ่นดินนะครับนี่ประทับไว้ทุกองค์นะครับของวัด อรุณนะครับก็เป็นตราแผ่นดินที่ทางวัดได้จัดสร้างขึ้นนะครับเขาว่าก็ วัตถุประสงค์นะครับเพื่อเป็นอนุสรณ์ในวาระครบ100 ปีของพระเครื่องสมเด็จ พุทธจารย์โตพรหมรังสีนั่นเองนะครับนี่ครับเอามาให้ชมกันล้วนแต่ ของหายากนะครับ นานๆจะพบสักองค์นะครับนี่ครับราคาไม่ได้แพงมากนะครับพระชุดนี้อยู่ที่ หลักพันต้นๆนั่นเองครับนี่ครับ สมเด็จคะแนนหลังตราแผ่นดินวัดอรุณราชวรารามนะครับปี2509นะครับ ถ้าใครไปเจอชุดนี้นะครับเก็บได้นะครับ องค์นี้ครับสุดยอดหายากนะครับแทบจะไม่มีให้เรียกว่าไม่มีให้เห็นไม่มีให้พบกันเลยทีเดียวครับชุดนี้กันนี่ถือว่าเอามาโชว์แล้วกันนะครับ รูปเหมือนหลวงพ่อแช่มครับวัดฉลองครับเป็นเนื้อดินผสม ว่านนะครับก็จัดสร้างราวปี2470ถึง2473นะครับนี่แทบจะไม่มีหมุนเวียนในสนามเลยนะครับชุดนี้ครับแล้วก็เขาเรียกว่าข้อมูลการสร้างเนี่ยน้อยมากครับ เป็นการจัดสร้าง รูปเหมือนหลวงพ่อแช่มที่แทบจะไม่มีให้เห็นกันเลยครับสันนิษฐานว่านะครับพอจะมีข้อมูลอยู่บ้างนะครับสันนิษฐานว่านะครับจัดสร้างคราวในปี2470ถึง2473ครับ โดยหลวงพ่อปานวัดบางนมโคพระนครศรีอยุธยานะครับก็เป็นผู้จัดสร้างขึ้นครับโดยหลวงพ่อปานเนี่ยท่านมีความเลื่อมใสศรัทธาต่อหลวงพ่อแช่มเป็นอันมากครับท่านยังเคยสร้างเหรียญถวายหลวงพ่อแช่มเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมหนังสือตรงในปี2473ครับเป็นเหรียญรุ่นแรกที่สร้างก่อนเหรียญยันวักอันราคาแพงหลักล้านด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่า จำนวนการสร้างนะครับ ไม่แน่นอนครับไม่ได้ระบุไว้ครับแต่ว่าท่านสร้างหลังจากที่หลวงพ่อแช่มท่านมรณภาพไปแล้วนะครับหลวงพ่อปานท่านก็มีความเลื่อมใสศรัทธาในหลวงพ่อแช่มอยู่แล้วครับก็เลยสร้างขึ้นแล้วก็ ส่งไปถวายที่วัดฉลองครับขณะนั้นก็หลวงพ่อช่วงครับก็เป็นศิษย์เอกหลวงพ่อแช่มก็เป็นเจ้าวาดอยู่นะครับเชื่อว่าท่านก็คงจะปลุกเสกซ้ำอีกครั้งก่อนแจกจ่ายแก่บรรดาศิษยานุศิษย์นะครับก็ ในการสร้างจำนวนไม่ทราบแน่ชัดสันนิษฐานว่าสร้างหลักพันหรือ 2,000 เหรียญเท่านั้นนะครับนับว่า หายากแล้วก็ราคาแพง คนใต้นิยมหากันอย่างมากครับแต่คนแถบวัดบางนมโคแทบไม่รู้จักนะครับ ส่วนรูปในปีนั้นนะครับก็มีการสร้างรูปเหมือนหลวงพ่อแช่มที่เป็นรูปหล่อทั้งรูปบูชาขนาดเล็กครับทั้งเป็นรูปนั่งบนเก้าอี้ที่มีถือพัดยศนะครับแล้วก็มีนั่งบนพรมนะครับก็ ถือว่าข้อมูลในชุดนั้นก็น้อยเหมือนกันครับไม่รู้ว่าสร้างกี่องค์ครับแต่ก็พบยากทั้งสิ้นครับส่วนรูปเหมือนที่เป็นเนื้อดินผสมว่านเนี่ยครับก็คาดว่าจะสร้างในคราวนั้นนะครับนี่ใครมีพบพระชุดนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะเอามา โชว์กันนะครับเพราะว่าพบน้อยมากแทบจะไม่มีให้เห็นในวงการนะครับใครมีก็เอามาโชว์กันครับส่วนราคาแล้วแต่ จะเปิดกันครับเพราะเป็นพระที่ นับองค์ได้ครับให้เห็นในวงการครับแต่เข้าใจว่าเป็นพระหลักหมื่นอยู่แล้วครับแต่ว่าพบยากมากนะครับ นี่ครับรูปเหมือนหลวงพ่อแช่มวัดฉลองเนื้อดินผสมว่านครับราว2470ถึง2473ครับที่คาดว่าจะสร้างโดยหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับนี่ครับเอาไหม ชมกันนะครับผมเผื่อใครไปเจอนะครับ องค์นี้ครับก็เคยกล่าวให้ฟังในคลิปก่อนๆครับผมพระปิดตาครับปิดตาสองหน้าครับนี่ครับอาจารย์เอียด วัดดอนศาลาครับนักเขาอ้อพัทลุงนะครับสองหน้าเนื้อโลหะผสมปี2484นะครับประมาณสัก 1.6 คูณ 1 เซนนะครับก็ถือว่าเป็นพระที่พบยากมากนะครับเนื้อโลหะผสมของอาจารย์เอียดครับปกติเราจะพบเนื้อตะกั่วเนื้อชินตะกั่วนะครับถือว่าพบยากมากนะครับก็ว่าสร้างในคราวเดียวกับพระมหายัน มหาว่านขาวมหาว่านดำครับก็เป็นที่เรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมอีกพิมพ์หนึ่งที่พบน้อยมากของพระอาจารย์เอียดนะครับนี่ครับ ปิดตาของท่านนี่ถือว่า อันดับต้นๆของ เขาอ้อก็ว่าได้ครับแล้วก็อาจจะเป็นยุคแรกๆของการสร้างปิดตาของเขาอ้อนะครับนี่ครับ จะสร้างหลังจากที่อาจารย์ท่าน มรณภาพไปแล้วครับคืออาจารย์ทองเท่าได้มรณภาพไปแล้วอาจารย์เอกก็ได้สร้างพระชุดนี้ขึ้นครับราวปี2484นะครับชุดนี้ครับแต่ยุคแรกๆที่ท่านสร้างเนี่ยท่านสร้างแต่2470นั่นแหละครับแต่ว่าชุดนี้นะครับพระสร้างราวปี2484ครับพุทธคุณก็สายเขาอ้อครับเป็นที่รู้กันดีครับว่าเป็น ทั้งอยู่ยงคงกระพันสายเหนียวอยู่แล้วครับเพราะว่า ทุกคนก็ต้องเคยได้ยินนะครับเขาอ้อสำนักเขาอ้อแห่งเมืองพัทลุงชื่อเสียงโด่งดังในฐานะตักศิลาแห่งเมืองใต้ครับอายุยาวนานนับพันปีอดีต สำนักเขาอ้อก็เป็นศูนย์รวมทั้งศาสตร์ความรู้ไสยศาสตร์เลขยันต์คาถานะครับตลอดจนการเมืองการปกครองหนังนั้นก็จะมีทั้งฤาษีทั้งเกจิอาจารย์เจ้าเมืองตลอดจนฆราวาสนะครับต่างๆมากมายมาฝากตัวเป็นศิษย์ในสายนี้นะครับ ก็ที่ได้ยินกันบ่อยๆก็ปิดตานะครับปิดตาสายเขาอ้อเชื่อกันว่านะครับ ยุคของอาจารย์เอียดเนี่ยก็สร้างเป็นยุคแรกๆเพราะท่านเป็นศิษย์เอกของอาจารย์ทองเท่านะครับนี่ครับถือว่ายุคแรกๆคือโดยการสร้างตั้งแต่ยุคแรกก็คือปั้นหุ่นทีละองค์ครับของท่านนะครับแล้วก็มีตอนหลังก็มีแบบหล่อโบราณนะครับ นี่ครับถือว่าหายากทั้งสิ้นครับจะพิมพ์อย่างนี้นะครับอยู่ที่หลักพันถึงหลักพันแก่นะครับถึง หมื่นต้นนะครับแล้วแต่สภาพนะครับเอามาให้ชมกันครับปิดตาพระอาจารย์เอียดสำนัก เขาอ้อนะครับอาจารย์เอียดดอนศาลาครับเขาอ้อพัทลุงนะครับ นี่ดูที่ก้นนะครับ ดูเนื้อหามวลสารนะครับนี่ครับ เอามาให้ชมอีกเช่นกันนะครับ องค์นี้ครับก็เคยขายฟังในคลิปก่อนๆครับผม พระปิดตาหลังยันใบพัดครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับเนื้อโลหะอาถรรพ์ครับตะกั่วขี้นกเขาเปล้าครับ นี่ครับผิวเดิมๆห่วงเดิมๆนะครับก็พบเจอน้อยอีกเช่นกันครับ นกเขาเปล้าก็คือ นก ที่หากินกลางคืนซึ่งพบยากมากครับส่วนขี้นกเขาเปล้าก็เขาว่าก็เป็น เนื้อโลหะอาถรรพ์เนื้อหะกายสิทธิ์ครับที่เอามาสร้างวัตถุมงคลแล้วก็ถือว่าสุดยอดนะครับก็เป็นที่เสาะแสวงหาเช่นกันครับหลวงปู่บุญท่านก็ได้มาเอามาสร้างพระครับก็ชาวบ้านแถบคลองจินดานะครับก็เก็บขี้นกเขาเปล้าชนิดนี้มาให้ที่วัดกลางบางแก้วอยู่เป็นเสมอๆนะครับก็โดยการนำขี้นกเขาเปล้านะครับก็ไปใส่ในกระทะแล้วก็คั่วให้จนไหม้นะครับเพื่อเหลือที่เหลือก็จะเป็นตะกั่วนะครับผสมกับ ออกจากตะกั่วผสมดีบุกประมาณนี้ครับถือว่าเป็นวิเศษในตัวนะครับแต่ว่าการนำมูลมา เคี่ยวในกระทะนะครับก็ต้องใช้ความร้อนนะครับต้องมีเรียกว่าต้องมีวิชากำกับนะครับไม่งั้นก็จะละลายหายไปหมดนะครับนี่ครับเพราะว่าเมื่อคั่วเสร็จแล้วก็เอามาเทในเบ้าหลอมที่จะสร้างเป็นพระเครื่องนั่นเองครับก็ถือว่า มีการสร้างที่น้อยมากนะครับแล้วก็จำนวนการสร้างเนี่ยแทบจะนับ องค์ได้นะครับเพราะว่ามวลสารน้อยมากครับในชุดนี้ครับแล้วก็เอามาให้ชมกันครับ คนที่สร้างพระชุดนี้ก็ต้องเรียกว่ามีอาคม แก่กล้านะครับนี่มีวิธีการสร้างมวลสารเนี่ยต้อง มีอาคมแก่กล้าครับถึงจะสร้างพระชุดนี้ได้นะครับราคาเช่าหาจะเป็นอย่างนี้นะครับหลวงปู่บุญอย่างนี้นะที่เรากบเล่าอย่างนี้นะครับเป็นหลักพันนะครับเป็นหลักพัน แก่ๆนะครับนี่ครับเอามาให้ชมกันที่หายากนะครับนานๆจะพบสัก องค์นะครับผม ตรงนี้ครับก็หนึ่งสุดยอดนางกวักครับ ถือว่า หายากอีกเช่นกันครับนี่ครับก็เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภเหมือนกันครับ นางกวักงาแกะหลวงพ่อเดิมหนองโพยุคต้นครับเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควครับสุดยอดเครื่องรางเมตตามหาเสน่ห์ค้าขายโชคลาภนะครับนี่เนื้อเก่าถึงยุคนะครับก็ถือว่าเป็น พุทธคุณนั้นก็ต้องเฉกเช่นกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมก็มีคงกระพันแคล้วคลาดมหาอุดครับเมตตามหายมโชคลาภอยู่แล้วครับคือง่ายขายคล่องครับสุดยอด อริยสงฆ์ผู้ ที่มีชื่อว่าเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควนะครับนี่ครับเอามาให้ชมกันนะครับ ราคาเช่าหาถ้าอย่างนี้นะครับเก่าขนาดนี้ก็หลักหมื่นครับหมื่น เป็นหลักหมื่นต้นๆนะครับไม่ได้แพงมากครับแต่ว่าถือว่าสุดยอดเช่นกันครับนี่ครับเดิมๆผิวเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับเอามาให้ชมกันความเก่าความ ถึงยุคขนาดไหนนะครับนี่ครับ นางกวักงอแกะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับเทพเจ้าเมืองสี่แควครับนี่ครับ เผื่อใครไปเจอชุดนี้นะครับผม นี่ครับก็ถือว่า หายากอีกเช่นกันครับอินครับ อินรากรักซ้อนนะครับรักซ้อนซ่อนรักครับสุดจี๊ดเลยนะครับนี่ก็ถือว่าเก่าจัดเช่นกันก็เครื่องรางสุดยอดเครื่องรางเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์แห่งดินแดนล้านนาครับที่หา เจอยากครับเครื่องรางสายล้านนาโดยเฉพาะเครื่องเรื่องเสน่ห์ก็ส่วนใหญ่พูดถึงอินครับก็เป็น ที่นิยมเสาะแสวงหามาครอบครองทั้งทุกครัวเรือนนะครับด้วยคุณวิเศษของอินนั้นครับบรรยายได้ว่า ถือว่าเมตตามหานิยมเยี่ยมยอดครับ นี่ครับลักษณะก็จะเป็น แกะก็เป็นแบบทั้งยืนทั้งนั่งนะครับมีผู้หญิงผู้ชายที่กอดรัดกันในเชิงสังวาสครับขนาดมีทั้งแต่หัวไม้ขีดยันไปถึงไม้ตีพริกนะครับมีรูปแบบ หลากหลายนะครับทั้งนั่งทั้งยืนครับกอดกันโดยหันหน้าชนกันอย่างนี้นะครับนี่ครับว่ากอดคอแยงอ้อมแอมครับจูบปากแก้ม จานจ๋านี่ครับก็ถือว่าเป็นบางท่านก็ว่ามาจากฝั่งทิเบต นี่ครับ ความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์การเสพสมก็ทำให้มีเกิดสิ่งมีชีวิตครับก็ เป็นตัวแทนการเกิดการงอกงามนั่นเองครับบางท่านก็บอกว่า เป็นตัวแทนของเทพพยดาบนสวรรค์ก็แล้วแต่ครับตามแต่ตำนานที่จะเล่ากันครับนี่ก็ เป็นฝั่งเครื่องรางทางเหนือนะครับของล้านนานะครับนี่ครับเผื่อใครไปเจอครับนี่ครับ ก็ทักได้ถามได้นะครับอย่างนี้ครับก็อยู่ที่หลักพันนะครับอยู่ที่หลักพันต้นๆครับไม่ได้แพงมากครับนี่ครับแต่ก็ไม่ค่อยพบนะครับ เอามาให้ชมกันครับ อินเมืองเหนือนะครับ งานนี่ก็เคยกล่าวให้ฟังในคลิปก่อนๆครับผม เสือครับเสือหลวงพ่อสายครับศิษย์หลวงพ่อป่านนะครับนี่ครับก็ถือว่าอีกหนึ่งเครื่องรางที่นานๆจะพบในสายนี้นะครับนี่อันนี้ตัวนี้ถือว่าเก่าได้ลงความเก่าเช่นกันครับหลวงพ่อสายก็ราว2470ถึง2519นะครับ ขนาดสัก 1.6 คูณ 2.6 เซนนะครับ นี่แกะจากกระดูกเสือนี่ครับจานเต็มนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อสายครับที่ท่าน เขาจะรู้กันว่าท่านจะสร้างจากกระดูกเสือนะครับศิษย์หลวงพ่อปานท่านจากกระดูกเสือแล้วก็ มีเขี้ยวเสือแต่เขี้ยวเสือพบน้อยมากครับนี่ครับก็แล้วแต่ใครจะ แกะแล้วก็นำมาถวายให้ท่านปลุกเสกครับชาวคลองด่านก็จะหาเขี้ยวเสือหากระดูกเสือมาให้ หลวงตาแหวงหรือตาแหวงช่างแสวงไอ้คลองนางหงนะครับหรือ ช่างสวัยประตูน้ำจนหานพิจิตรแกะเป็นรูปเสือนะครับก็เอามาให้หลวงตาสายปลุกเสกนะครับนี่ครับก็ถือว่า แล้วแต่จะเจอวัสดุอะไรนะครับเอามาให้ท่าน เสกนะครับแล้วก็เอามา บูชานะครับ เพราะว่าประสบการณ์ดีครับยิงไม่เข้าฟันไม่ออกนะครับคนที่แฝนเสือหลวงตาสายนะครับนี่ครับแต่หลวงตาสายนะครับท่านจะชอบจานนี่ครับจานยันที่เป็นตัวอุที่ตัวยาวๆนะครับนี่ครับ แต่จานเยอะหน่อยครับถ้าเป็นเสือหลวงพ่อสายนะครับแต่ถ้าเป็นหลวงพ่อเรือนครับก็จะจานไม่เยอะครับแต่หลวงพ่อสายท่านจะจานเยอะหน่อยนะครับตัวนี้ก็เก่าได้ลมความเก่านะครับนี่ครับ ปัจจุบันก็พบน้อยแล้วนะครับราคาหลวงพ่อสายเนี่ยเสือหลวงพ่อสายเนี่ยขยับตั้งแต่หลักพันแก่ไปถึงหมื่นหลักหมื่นไปแล้วครับตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือยังอยู่ที่หลักพันแก่ถึงหมื่นต้นนะครับนี่ครับสภาพอย่างนี้ครับแต่หลวงพ่อสายเนี่ยท่านจะสร้างคล้ายกับหลวงพ่อปานมากครับแต่ว่าที่หัวเสือจะโตหน่อยนะครับนี่ครับแต่หลวงพ่อเรือนจะสร้างอีกศิลปะหนึ่งนะครับจะเป็นหลวงพ่อเรือนนะครับ นี่ครับหลวงพ่อสายนี่ท่านจะสร้างเหมือนหลวงอาจารย์ท่านนะครับแต่ว่า หัวเสือจะโตหน่อยนะครับนี่ครับเอามาให้ชมกันนะครับเป็นหนึ่งของดีที่ นานๆจะพบนะครับ นี่ครับนี่ก็ถือว่าสุดยอดเครื่องรางเมืองใต้ที่พบน้อยเช่นกันครับลูกตะกร้อครับหรือลูกตุกครับก็เป็นของหลวงพ่อจับวัดท่าลิพงเชียนใหญ่นครศรีธรรมราชครับนี่ครับยุคแรกๆของเจ้าของฉายาเหรียญบินเมืองนครนะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลเครื่องรางยุคแรกๆที่ท่านสร้างขึ้นนะครับนี่ครับหลวงพ่อจับนี่เพราะว่าท่านปลุกเสกเหรียญจนเหรียญบินได้เขาจึงเรียกว่าเหรียญบินเมืองนครนะครับแล้วก็เป็นผู้สัพพวิชาเนื้อว่านเม็ดผักกาดอันลือลั่นนะครับนี่ครับ ส่วนลูกตุกเนี่ยครับแต่ว่าท่าน สร้างให้กับเขาเรียกว่าสุนัขในวัดนะครับแฝงไว้ที่คอหมานั่นเองนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามีคนข้างวัดเนี่ยครับเขาเลี้ยงหมูนะครับแล้วเวลาให้อาหารหมูนะครับหมาในวัดท่านเนี่ยครับชอบไปแย่งอาหารหมูนะครับเจ้าของหมูก็ทั้งไล่ตีทั้งหลังๆมาเนี่ยเขาว่าก็มีการไล่ยิงด้วยนะครับท่านก็เลยสร้าง ลูกตะกร้อนะครับหรือลูกตุกนะครับไว้ที่ ให้หมาได้แฝนนะครับเมื่อ เจ้าของหมูยิงหมานะครับหมาก็ไม่เป็นอะไรครับจนชาวบ้านแถบนั้นล่วงรู้ถึงชาวบ้านแถบนั้นก็เลยมาถามท่านท่านก็เลยบอกว่าสร้างไอ้นี่ครับลูกตะกร้อหรือลูกตุกเนี่ยครับให้ครับ เขาเลยมาขอให้ท่านสร้างให้บ้างนั่นเองครับนี่ครับก็เลยกลายเป็นว่าหลังจากนั้นก็เลยสร้างให้กับ ชาวบ้านแถบนั้นด้วยครับแต่ว่าก็จำนวนการสร้างน้อยมากครับน้อยสุดๆครับกลายเป็นแทบจะไม่มีให้เห็นในพื้นที่ก็ว่าได้ครับชุดนี้ครับเพราะว่าเป็นชุดที่ ใครมีต่างก็หวงแหนครับยุคแรกๆนะครับนี่ครับแต่ราคาเป็นหลักพันนะครับหลักพันกลางนะครับถึงหลักพันแก่ๆนะครับเพราะสุดยอดของกระพันแคล้วคลาดเป็นเลิศนะครับนี่ครับลูกตุกหรือว่าลูกตะกร้อนะครับ ต้องคนแถบพื้นที่ข้างกำแพงข้างวัดแถบนั้นนะครับถึงจะรู้นะครับว่านี่คือเครื่องรางของหลวงพ่อจับวัดท่าลิพงครับเจ้าของตำนานเหรียญบินเมืองนครนะครับนี่ครับเอามาให้ชมกันนะครับเผื่อใครไปเจอชุดนี้นะครับ ชอบองค์ไหนก็ทักได้ถามได้นะครับโทรมาถามก็ได้นะครับที่เบอร์นะครับ081ครับ4070684ครับผม นกชุมพรครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่ชี้แนะขอบคุณที่แนะนำกันมาครับผม ขอบคุณที่ร่วมกันสร้างสิ่งดีๆกับสังคมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องของฝากตลาดพระด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ